ตะกี้บอกร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะผมต่อไปหน่อยเนาะ
ครับมาเป็นยัง
เดี๋ยวผมปล่อย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ปล่อย
<laughs> นี่ครับปลา เดี๋ยวดูก่อน แป๊บ
เข้าใจเข้าใจ
ตัวใหญ่มากครับ
อย่าปล่อยมัน
ฮะต้องไปไหนร้อยสี่สิบบาทครับซื้อมาปล่อยอ่ะพี่ถือกล้องให้ผมหน่อย <laughs> แป๊บถืออีเลยก็ได้ถืออีอ่ะเอาส่องเดี๋ยวกล้องมันเอออีอย่าง
อืม
นะส่อง เอาอีก็ได้อันนี้นะโทษที่
ครับ
นะครับ โอ้โหใหญ่เกินครับไม่กล้ากิน
อืม
ก็เห็นแล้วสงสารก็เลยซื้อมาปล่อย
อืม
มันจะไปเลยเออได้
ได้แก่ได้แก่เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวมันไปแล้ว เดี๋ยวมันมันมาหูจากนี้น้ำเตี้ยเดี๋ยวมันไปแล้ว
หรือว่าเขาไป เดี๋ยวมัน
เนาะไปแล้ว โชคดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมันว่ายหนอนว่ายหนอนแห่มันก็ดีแล้วเหรอเนาะ
นะ เดี๋ยวโจ้งพุ่นเลยบอก
แต่ถ้าจ้วงมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันว่ายไปกลางปุ่น
อ๋อ
อ้าว
ครับ โอ้ใหญ่ล้ำครับ ซื้อแม่ค้านะครับไปจับมา
จับน้ำมันลีมา
<laughs> แม่ลีแล้วนี่น้ำอย่างครับ
อันนี้น้ำไม่ปิง
อ๋อปล่อยน้ำไปจับน้ำแม่ลีปล่อยน้ำแม่ปิงครับ โอเคนะขอบคุณครับ
อยู่ที่ไหนก็